โอ้โห เดอะแป๊ะสุน Official มาแล้วจ้ากับเมนูในวันนี้ ไข่ลูกสะใภ้เป็นเมนูที่ง่ายๆนะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี เณรพระชีสตรีมีครรภ์ผู้พันนายพล ทุกคนกินได้หมด รวมไปถึงลุงๆก็กินได้นะ เผื่อจะได้มีเซลล์สมองมากขึ้นนะ แต่ก่อนอื่นฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะ ถ้าชอบก็แชร์กันไปเยอะๆนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง เดอะแป๊ะสุน Official นะครับ และตอนนี้ทาง เดอะแป๊ะสุน Official ก็มีช่องทาง Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะ ไปติดตามกันได้นะครับ ช่วยกันไปกดติดตามกดแชร์กันหน่อยนะครับผมและนี่พื้นที่โฆษณานะสำหรับให้สปอนเซอร์มาติดต่อเราได้นะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วที่จะดูเมนูไข่ลูกสะใภ้ถ้าพร้อมแล้ว intro มา และนี่ก็คือวัตถุดิบง่ายๆในการจะทำเมนูในวันนี้ นี่อันดับแรกเลยนะครับ เราจะทำไข่ลูกสะใภ้นะ อันดับแรกที่เราต้องมีนะ คือนี่เลยหอมแดงหอมแดงนี่หอมแดง อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณสัก10 กว่าหัวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องมีไข่ในที่นี้ผมใช้ไข่เป็ดนะ เบอร์ใหญ่เลยใหม่สดหอมไข่เป็ด แล้วก็มีพริกแห้งนะครับพริกแห้ง สัดส่วนที่สำคัญก็คือต้องมีน้ำตาลปี๊บนะ ตรงนี้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็มีน้ำปลานะประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็มีน้ำมะขามประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ เห็นไหมสังเกตว่าเป็น 1 2 3 นะ สัดส่วนอันนี้แล้วแต่ชอบนะครับเอาละเรามาเริ่มต้นกันเลยว่าเราจะทำอะไรกันก่อน อันดับแรกเราก็ต้องเอาหอมมาซอยก่อนนะครับ ซอยหอมก่อนนะ เอาหอมแดงเนี่ยมาซอยก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราซอยหอมเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอาหอมตรงเนี้ย ไปทอด การซอยหอมนะครับ ต้องอย่าให้ชิ้นมันต่างกันนะ ต้องชิ้นต้องเสมอเสมอกันนะครับ เวลาทอดก็จะทอดได้โดยง่ายนะ แต่ว่าเล็กบ้างใหญ่บ้างเนี่ย เวลาทอดแล้วอ่ะมันก็จะทอดลำบาก คือหอมเนี่ยมันจะไม่เหมือนกระเทียมนะครับ เพราะว่าหอมเนี่ยมันมีรสชาติหวานอยู่ด้วย เพราะนั้นเวลาทอดเนี่ยมันก็จะไหม้ได้ง่ายกว่ากระเทียมนะครับ และเรื่องสำคัญนะ การเลือกซื้อหอมนะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะ เมื่อวานผมเพิ่งไปมีเรื่องกับแม่ค้าเนี่ยในการจะซื้อหอมเนี่ย ผมก็ไปพูดเขาดีๆนะแม่ค้าแม่ค้าขอหอมหน่อยจ้า แค่นั้นแหละผัวก็จะมากระทืบผมเอาอะไม่น่านะไม่น่านะ ผมก็พูดกับเขาธรรมดาเนี่ยคำพูดคนก็สำคัญนะเนี่ยอย่างทุกวันเนี่ยนะเมียผมเขาไม่คุยกับผมนะ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยตอนจะนอนอ่ะ ผมก็เห็นเมียผมกำลังจะนอนเนาะผมก็ไปบอกว่าหลับให้สบายนะที่รัก
หลับให้สบายนะที่รัก
แค่เนี้ยเมียปวดผมอ่ะผมพูดอะไรผิดอ่ะไม่เข้าใจเว้ย ไม่เข้าใจเอามาทำกับข้าวกันดีกว่า อย่าไปสนใจเลยนะครับ เอาละเราก็มาซอยหอมของเรานะครับ เอาละซอยหอมเสร็จแล้วนะครับ หอมเนี่ยนะ จะเยอะจะน้อยจะมากแล้วแต่ชอบเลย อันนี้ใครชอบเยอะก็กินเยอะ หรือถ้าใครขี้เกียจจะซอยแล้วก็ไปเจียวนะ ไปซื้อสำเร็จเขาก็มีนะ แต่ว่าซอยหอมๆมันจะกรอบๆอร่อยมากเอาละ ทีนี้เราก็เสร็จแล้วทีนี้เราก็มาปรุงกันเลยอันดับแรกเราต้องมาทอดไข่กันก่อนนะในวันนี้ผมจะใช้เป็นหม้อด้ามทรงลึกนะครับเพื่อที่จะทอดไข่นะผมจะไม่ใช้กระทะนะเพราะว่าอยากจะให้ไข่เนี่ยมันมีลักษณะที่มันเป็นกลมๆนะครับมนๆนะมนอุ้มลุ่มภาษาเหนือนะคือมนๆกลมๆแต่ถ้าใส่เป็นกระทะเนี่ยไข่มันก็จะบานเนาะโอเคเราก็ตั้งไฟนะครับให้น้ำมันเดือด โอเคเดี๋ยวน้ำมันเดือดแล้วเรามาทอดไข่กันเอาละน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็นำไข่เป็ดนี่ผมใช้เบอร์ใหญ่เลยนะแนะนำคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่ไม่อยากจะอันตรายน้ำมันร้อนกระเด็นเข้ามือนะครับก็เราก็ตอกไข่นะใส่ถ้วยก่อนเอาละใส่ถ้วยเล็กๆก่อน1ใบนะครับนี่เพื่อที่จะเวลาที่เราจะเทลงไปนะมันจะได้เซฟท่านิดนึงปั๊บนี่วันนี้ผมอยากจะให้มันเป็นประเภทแบบว่า กรอบนอกนุ่มในนะข้างในเป็นยางมะตูมนะน้ำมันร้อนๆเนี่ยใส่ลงไปจะไม่ใส่กระทะนะเพราะถ้าใส่กระทะมันจะบานทะโล่เลยนะก็จะไม่ชอบนะครับถ้าชอบกรอบๆนะก็พลิกเขาซะหน่อยหนึ่งจะได้กรอบทั้งสองฝั่งนะพลิกหน่อยปั๊บนี่ เอาละหนึ่งใบผ่านไปแล้วเทใบใหม่ลงไปเลยปั๊บ พักน้ำมันแล้วก็เทใบที่3ลงไปเลยเดี๋ยวพอเราทอดไข่เสร็จแล้วนะครับน้ำมันเดือดๆใช่ไหมนี่คือการใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่าเราก็เบาไฟเขาสักนิดนึงแล้วเราก็ต่อด้วยการทอดหอมแดงโอเค เอาละใบที่3ได้แล้วนะครับโอเคเราก็ช้อนก็ขึ้นมาเลยพร้อมกันนั้นก็เบาไฟลงนะครับเป็นไฟเบอร์กลางๆหน่อยนะเบาเขาสักนิดนึงแล้วเราก็ทำการใส่หอมแดงที่เราซอยไว้แล้วใส่ลงไปเลยเอาละนี่หอมแดงเขาจะมีความหวานนะเพราะนั้นเขาจะไหม้ง่ายนะครับเพราะนั้นเราต้องคอยดูเขานะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาไหม้แล้วมันก็จะขมนะครับตอนซอยเราต้องให้ชิ้นเขาเสมอกันถ้ามีชิ้นบางบ้างหนาบ้างเนี่ย มันก็จะมีชิ้นที่บางมันก็จะไหม้แล้วก็จะขมนะครับในเมนูนี้นะครับขั้นตอนที่ยุ่งยากที่สุดผมว่าน่าจะเป็นการเจียวหอมแดงนะทีนี้ว่าถ้าจะไปซื้อเขาเนี่ยนะครับไอหอมเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาขายกันเนี่ยจะเป็นหอมแขกนะลูกใหญ่ๆนะครับซึ่งมันจะเจียวง่ายแต่ว่าความหอมเนี่ยมันจะสู้หอมไทยของเราเนี่ยไม่ได้นะครับเริ่มเหลืองแล้วนะโอเคดับไฟเอาแล้วนะครับแล้วเราก็ทำการช้อนเข้ามานะครับเราก็เตรียมจานไว้นะทิชชู่ซับมันไว้หน่อยนะมันจะได้กรอบๆเห็นไหมครับเราต้องให้มันเหลืองเกือบๆเลยนะแล้วก็พอขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะมาอมความร้อนอยู่ที่ข้างบนอีกสักแป๊บหนึ่งมันก็จะเกรียมพอดีเห็นไหมครับเอาละ กระจายกระจายให้เขาซับมันทั่วๆนะทีนี้เราก็จะทอดพริกต่อทีนี้เราจะทอดพริกเราก็ต้องเทน้ำมันออกนะครับเอานิดเดียวพอเพราะว่าน้ำมันที่ทอดพริกแล้วเนี่ยก็จะเสียไปเลยนะครับน้ำมันยังร้อนอยู่นะครับเราเปิดไฟเบาๆเบอร์เบาๆก็ได้ เราก็เอาพริกนี่พริกแห้งนะครับเอาสัก 5-6 เม็ดแล้วกันเนาะใส่ลงไปเลย1 2 3 4 5 6เอา7แล้วกันเลขสวยนะครับใครชอบเผ็ดใส่เยอะได้นะครับเอาละเราเทน้ำมันออกไปแล้วนะครับเหลือไว้นิดเดียวพอให้น้ำมันเขาแค่พอลอยนะครับทอดพริกนี่นะมันก็จะฉุนหน่อยนะครับก็ดูว่าเขาออกจะสีเข้มขึ้นนิดนึงนะเราก็พอได้แล้วนะครับสะเด็ดน้ำมันสักนิดนึงนะครับแล้วก็พักเขาไว้บนกระดาษซับมันโอเค ทีนี้ก็เหลือแต่ขั้นตอนสบายสบายอันดับต่อมานะครับเราก็เตรียมกระทะไว้เพื่อที่จะทำการ เคี่ยวน้ำมะขามนะครับในวันนี้นะผมใช้น้ำมะขามสำเร็จรูปนะครับมีขายทั่วไปนะมะขามเข้มข้นเลยตรงนี้นี่อย่างที่บอกประมาณ3ช้อนนะนี่ตามด้วยน้ำปลานะครับใส่ลงไปเลยนะครับส่วนผสมทั้งหมดแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับอย่างที่ผมบอกนะสัดส่วนก็1 2 3นะครับน้ำตาลปี๊บ1น้ำปลา2น้ำมะขาม3แล้วเราก็ทำการเคี่ยวเขานะครับเคี่ยวให้น้ำตาลปี๊บเขาละลายนะครับอันดับต่อมาเราลองมาชิมก่อนที่เราใส่เข้าไป หวานหวานมาก่อนเลยแล้วก็ตามมาด้วยเปรี้ยวนะครับเดี๋ยวเรา ให้เขางวดลงไปอีกนิดนึงก็น่าจะพอดีนะครับโอเคทีนี้เราก็นำหอมแดงนะครับใส่ลงไปอีกส่วนหนึ่งในน้ำซอสตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่พริกไปสักครึ่งหนึ่งแหมเราจะเหลือไว้อย่างละครึ่งนะครับเพื่อจะมาทำการแต่งหน้านะโอเคเอาละ แล้วเราก็คลุกเคล้าเพื่อที่จะให้พริกแล้วก็หอมแดงเนี่ยนะครับดูดเอา ซอสเข้าไปในตัวของมันโอเค เอาละ ดับไฟแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลย เรียบร้อยแล้วครับกับเมนูไข่ลูกสะใภ้10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10 ตาเห็นไม่เท่าลงมือกินนี่อันดับแรกที่ผมบอกว่าเด็กก็กินได้เพราะว่าถ้าเด็กกินก็อย่าใส่พริกนะครับนี่ส่วนหอมแดงตรงนี้เราก็จะมีเหลือมาโรยๆมันก็จะกรอบๆนะนี่อันดับแรกเราลองชิมหอมแดง อร่อยว่ะสุดยอดเลยอ่ะนี่ไข่ ข้างในยังมีแบบเป็นกึ่งๆแบบเป็นมะตูมมะตูมหน่อยนะใส่หอมแดงสักนิดนึง เมนูนี้ผมชอบกินมากไข่กรอบๆมีรสหวานแล้วก็มีเปรี้ยวของน้ำมะขามนะครับแล้วก็มีเค็มนิดๆก็ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะที่ว่ากินกันได้ทุกเพศทุกวัยนะครับก็ถ้าชอบในคอนเทนต์ของเรานะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็กดแชร์เยอะๆนะมันจะได้เห็นกันไปกว้างๆนะครับแป๊ะสุน Official มีทาง Facebook แล้วก็ TikTok แล้วนะครับช่วยกันไปกดติดตามกันหน่อยนะบางคนถามว่าร้านแป๊ะสุนอยู่ที่ไหนอยู่ที่ชลบุรีนะครับแต่ว่าเมนูเหล่านี้ไม่มีนะมีแต่บะหมี่ก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวนะครับก็ search ไปที่นี่เลยแป๊ะสุนนะครับใน Google Map นะก็จะมีแผนที่ให้ท่านมาได้โดยง่ายนะครับอยู่ที่ชลบุรีนี่เองสำหรับวันนี้ก็อายุวันโนสุขังพลังลาละจ้า